คำว่าปั่นกระแสมันก็เหมือนแชร์ลูกโซ่อะกูจะเป็นคนแรกหรือเป็นคนสุดท้ายอะตอนนี้ ก็ต้องดูที่กระแส กระแสมันมาพร้อมโควิดหมดโควิดเมื่อไหร่แล้ว ราคาจะลงมาสู่สภาพเหมือนปกติซึ่งตอนนั้นแหละ คนที่ซื้อท้ายๆก็จะติดดอยเลยตอนนั้น
กระแสไม้ด่างยังคงแรงขึ้นอย่างเรื่อยๆ มีไม้ด่างสายพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยิ่งต้นไม้ที่อยู่ในกระแส ราคาก็จะพุ่งขึ้นหลายเท่าตัว ถึงขั้นที่มีการซื้อขายกันหลักล้าน หลายคนมองว่ามันก็เป็นแค่การปั่นกระแส
ไม้ด่างมันไม่ขาดทุนยกเว้นว่าคุณเลี้ยงมันตายเลี้ยงไปได้สักพักหนึ่งก็ได้กำไรแล้วล่าสุดที่เคยเป็นข่าวที่เขาซื้อมอนเซล่าไปราคาถึงล้านบาทของเวียดนามเนี่ยก็คือเขาเป็นเศรษฐีเขาซื้อเพื่อการสะสมซื้อเพราะว่าเขารักเขาชอบแล้วก็เหมือนประดับบารมีเขาอะคือคนมีเงินแล้ว อยากจะมีนู่นมีนี่แต่คนที่ซื้อ ในระดับล่างๆเนี่ยก็คือซื้อเอาไปเพื่อขยายพันธุ์แล้วก็ขายต่อ
ที่ผ่านมาแม้ว่าสถานการณ์โควิดทำให้คนออกจากบ้านน้อยลง แหล่งขายต้นไม้บางแห่งก็โดนปิดไป ทำให้ตลาดต้นไม้เปลี่ยนไปครับ ผู้ขายหลายคนปรับตัวมาสู่ตลาดออนไลน์ ที่มีผู้ซื้อและผู้ขายรายใหม่เกิดขึ้นมากมาย การซื้อขายก็ง่ายแค่เพียงปลายนิ้วเท่านั้น บางรายก็แทบไม่มีการนัดดูของ และแน่นอนครับว่าในขณะเดียวกัน มันก็จะมีมิจฉาชีพที่แฝงตัวอยู่ด้วย ซึ่งก็พบผู้เสียหายแล้วหลายราย มีกลลวงหลากหลายรูปแบบ ทั้งการแอบอ้างใช้รูปคนอื่น เพื่อไปหลอกขาย หลอกโอนเงินค่ามัดจำ ส่งต้นไม้ที่ไม่มีคุณภาพไป ปลอมแปลง Facebook ผู้ขาย และกลลวงอื่นๆอีกมากมาย อย่างรายนี้ก็แสบเหลือเกินครับ ปริ้นกระดาษแปะกับใบไม้เอามาหลอกขายให้กับผู้เสียหายรายนี้
เตือนภัยนะคะ ถ้าขายชนมา ดูแปะกระดาษมานะคะ ต้นอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ส่วนรายนี้นำสีน้ำมันมาทาบนใบไม้ทำหลอกขายกันง่ายๆเลยครับ
จะหมดแล้วครับ ไอ้
ด่างเหลือง ด่างเหลืองสีน้ำมันนะครับท่านผู้ชม
ย้อมแมวนี่หว่า
ด่างเหลือง ด่างเหลืองสีน้ำมันนะครับท่านผู้ชม
ย้อมแมวนี่หว่า
ยิ่งเป็นกระแสตอนนี้มิจฉาชีพเอาทุกอย่างอะไรตอนนี้มันก็มีหลอกลวงเรื่องการซื้อของออนไลน์ซึ่งจะไม่ตรงปกอ่ะ บางทีเราสั่งอย่างนึงมันก็ได้อีกแบบนึงอะไรเงี้ยก็มีเยอะมากคือดูไม่ออกไงงั้นซื้อไม้ด่างตามออนไลน์นี่คืออันตราย ที่ผมจะแนะนำเนี่ยคือคุณต้องไปที่สวนเขา ไปสอบถามมันเลี้ยงดูยังไงอะไรยังไง นะฮะ แล้วก็ต้นใหญ่มันเป็นยังไงคุณจะได้เห็นมัน
ส่วนภัยอีกรูปแบบหนึ่งมาในคราบของโจรย่องเบาครับ ที่จะตระเวนขโมยไม้ด่างราคาแพงตามสวนตามร้านต้นไม้ต่างๆอย่างเช่นเหตุการณ์นี้เจ้าของสวนกล้วยด่างในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดนไปแล้วถึง2 ครั้ง2 ครา ล่าสุดเลือกขุดต้นกล้วยราคาแพงที่กำลังเป็นกระแสพร้อมกับต้นไม้ชนิดอื่นๆไปอีกหลายต้นเลยทีเดียว หลังจากที่โดนขโมยไปครั้งแรกแม้ว่าเจ้าของสวนจะเพิ่มความสูงของรั้วลวดหนามกั้นเอาไว้ แต่ก็ยังไม่วายโดนคนร้ายตัดแล้วก็รื้อออกก่อนเข้ามาขโมยไปอีกหลายต้น ล่าสุดจึงต้องเพิ่มความแน่นหนาโดยทำกำแพงสูงเกือบ3 เมตรเพื่อป้องกันหัวขโมยครับ
นะพี่เชิญเข้ามาไม่เข้ามาเลยนะ ไม่เคยเข้ามาในรั้วเลยพี่เลยนะ เป็นทับทับทับมันดูแบบมองไม่เห็นข้างในแต่มันเตี้ยไปมันเตี้ยไปเพราะว่า ดินนี้เขาเพิ่งมาถมเนี่ยลวดหนามเนี่ยครับนี่ลวดหนามนี่เพิ่งซ่อม มันตัดหมดเลย ตัดเป็นช่องประตูเลยแล้วก็เดินเข้ามาเลย
มูลค่าที่พี่ประเมินความเสียหายนี้เท่าไหร่นะ
เยอะพี่ว่าเป็นล้านแล้วอ่ะตั้งสองรอบแล้วเป็นล้านแล้วเนาะรอบสองมีแดงอินโดตานีแล้วก็ฟลอริดาแล้วก็ป่าหินอ่อนทุกต้นที่มันขุดไปอ่ะมีหน่อหมดเลยตานีมีอยู่4หน่อหายครั้งแรกปุ๊บมากั้นก็เสียค่าใช้จ่ายประมาณ 15,000 พอหลังจากนั้นพอหาอีกตอน19 ตุลาพี่ก็ติดเพิ่มอีก 35,000 <laughs> คริสเตนชีตรอบรั้ว 35,000 รวมแล้วประมาณ 50,000 กว่าแล้ว <laughs> น้องคิดดูรายได้ไม่เข้ามาเลยตั้งแต่กล้วยหายพี่ไม่ได้ขายหน่อกล้วยมาเลยตั้งแต่รอบที่แล้วนะ
ต้นไม้ที่หายไปมูลค่านับแสนนับล้าน มีทั้งหลักฐาน กล้องวงจรปิด แม้แจ้งความไปแล้วแต่คนร้ายก็ยังคงลอยนวล ส่วนเจ้าของสวนก็ต้องพึ่งพาตัวเอง เพิ่มความปลอดภัยเพื่อป้องกันทรัพย์สินของตัวเองไปก่อนครับ
มะขาม ต้นพุทธาล ต้นมะกอกฝรั่ง ที่มันต้องการแดดเยอะๆเราก็จะเลี้ยงไว้บนนี้
คุณธนรัตน์หงเจริญ คือนักสะสมที่คร่ำวอดอยู่ในวงการไม้ด่าง กว่า 10 ปีแล้วที่คุณธนรัตน์คลุกคลีอยู่ในวงการไม้ด่าง ทั้งหามาปลูก ทั้งเพาะพันธุ์กล้าไม้ จนถึงตอนนี้มีมากกว่า 100 ชนิดภายในบ้าน ที่ผ่านมาคุณธนรัตน์พยายามเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับไม้ด่าง และเปิดอบรมให้กับผู้ที่สนใจ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย หวังว่าคนรุ่นใหม่ที่สนใจเรื่องไม้ด่าง จะรู้ข้อมูลพื้นฐานก่อนเข้าสู่วงการ เพื่อที่จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของเหล่ามิจฉาชีพต่อไปครับ
ก็ที่มันนิยมเขาว่ามันเป็นไม้มูลค่าเพิ่มในสังคมเมื่อก่อนนี้คนเล่นไม้ด่างก็จะแลกเปลี่ยนกันบางทีก็ไม่ได้ซื้อขายคุณมีต้นนั้นผมมีต้นนี้เอามาแลกกัน แล้วก็มีเก็บสะสมมาเรื่อยๆมันโดนเปลี่ยนไปสู่ธุรกิจเนี่ยคือความน่าเป็นห่วง เพราะธรรมดาเขาก็งดงามไม้ด่างมันก็ต้องการการดูแลเอาใจใส่เหมือนกันมากกว่าไม้สีเขียวด้วยซ้ำสำหรับคนที่เล่นไม้ด่างนะครับตอนนี้ก็ มีคนที่เป็นรุ่นใหม่เข้ามามากสิ่งที่ผมอยากจะเตือนก็คือคุณต้องศึกษาหาความรู้ ในขั้นพื้นฐานนี้ให้ดีแล้วก็ค่อยขยับเพิ่มประสบการณ์ไปผมเคยบอกเสมอว่าคนที่เข้ามาเล่นไม้ด่างเพราะเห็นว่าไม้ด่างหายากเล่นไม้ด่างเพราะว่าเห็นว่าไม้ด่างราคาสูง เล่นไม้ด่างเพราะว่าหลงกระแสพวกนี้จะโดนหลอกเขาสักวันหนักหนาสาหัสยังไงก็วงการเราก็ยังไม่ได้ถึงขั้นกับเอาเป็นเอาตายกันนะตอนนี้ก็ขโมยนี่ก็มาหนักสุดแล้วแหละ อย่าให้ถึงขั้นต้องแย่งชิงอะไรกันขนาดนั้นนะขอให้มันปลูกเลี้ยงไม้ด่างแบบมีความสุขแล้วกัน
เรื่องจริงไม่น่าจริง ชาวประมงพิการ เรื่องจริงผ่านจอ